มาดูป้าทอผ้า ป้างาผ้าถุงนี้ผืนนี้ขายผืนเท่าไหร่ ถ้าขาย
ค่ะ2,000
อ๋อ2,000เท่ากันหมดเลย
อืม
เดี๋ยวมีเงินจะมาซื้อสักผืนนะจ๊ะ
อืม
อันนี้เขาเรียกลายอะไร
ลายสกุล
อ๋อลายสกล สกลนคร <laughs> ลายสกล
ลายปราสาทลายสกุลที่เฮาถ้าที่เฮาปราสาทถ้าที่เฮาสกุล
ลายสกลลาย ที่จริงก็ต้อง
ปราสาทนี่
มันก็คล้ายปราสาทเนาะ
อืม
ลายสวย เดี๋ยวป้าดูใกล้ๆหน่อยสิ เดี๋ยวดูใกล้ๆป้าอย่าเพิ่งเอามือออก นี่ลายเนี่ยต้องดูใกล้ๆจะสวยเนี่ย
อืม
สวยค่ะ ป้าทอผ้าทอจาก ไหมโดยตรงไหมแท้เลยค่ะทำเองหมดเลยค่ะ
ไม่เทเลย นี่เอง
ตั้งแต่เลี้ยงตัวไหม เอาแล้วซาวไหมใครซาวอ่ะ
ก็ยายเลยสาวเนาะ
อะไรไม่ค่อยได้มาดูเนาะ
เอ้ ยพี่สาวลงบ้านดอกลือโอ้ยชี้ให้ค่ะ
ถ้าซาวอีกบอกเด้อ นี่ป้าโทผ้าเหลืออีกกี่พื้นจะตัดเนี่ย
ตัด อาชีพตัดเลย
ฮะ
ลูกเจ้านะ
โอ้ยเสียงมอไซค์ดังรบกวนค่ะ
ตั้ง เออ
มอไซค์ดังมากขอโทษค่ะเสียงดังจริงๆ ป้าว่าอยู่อีกกี่ผืนนะ อีกกี่ผืนจะตัด
สองผืน
อีก 2ผืนบ่ ต่อไปก็ใส่อีกเนาะถ้าหมดอันนี้ก็ใส่ผ้าไหมอีกใช่ไหม
หมดอันนี้ใส่ ผ้าสบายมาน้อง
อ๋อจะใส่ผ้าสบายผ้าไหม
ทำไม
ผ้าไหม ยกขิดเนาะ
ได้สบายเจ้าสุเจ้าเดี๋ยวมุ้ย
นี่มองชัดๆลายสวยค่ะเนี่ยลายสวยมากเลย นี่ปลาย วันนี้ อันนี้ฝั่งเอว
อืมเดี๋ยว
ค่ะ
ลงเลย
เดี๋ยวไปดูฝั่งปลายเท้าฝั่งชายมันอะ เนี่ยฝั่งชายปลายเท้าอ่ะสวยนี่ค่ะสวยค่ะ
อืม
ลายสกลนี้สวยค่ะ
อะไร
เมื่อก่อนก็ทอเหมือนกันทุกวันนี้ทอไม่เป็นแล้ว ต้องมาดูแต่ป้าทอค่ะ ฝีมือคนโบราณค่ะ สมัยก่อนจะทำแบบนี้เลยค่ะ กว่าจะได้ผ้าถุงมาใส่ กว่าจะได้ผ้ามาตัดเสื้อ
ทำ
ที่ป้าใส่ก็ป้าทอเองทั้งหมดนะคะป้าตัดเสื้อใส่เองนะคะเนี่ยที่ป้าใส่เนี่ยค่ะ
อืม
ลายเศษผ้าที่มันเหลือๆป้าก็เอามาตัดเป็นเสื้อใส่ก็สวยดีค่ะ
เจ๊นี่
นี่ค่ะสามสีสี่สี คนทอผ้าก็ต้องตัดเสื้อใส่เอง
เจ้า นี่คือ
อันนี้เขาเรียกลายระเบิกมั้งนี่ลายระเบิก
อืม เด็กชีวิต
ลายระเบิก
ให้เด็กชีวิต
โอ้เขาเรียกเรจวดบ่
อืม
จักลายอะไรด้วยตรงนี้ มีตั้งหลายสีรวมกัน
อืม
นี่ดูข้างหน้าก็อีกสีหนึ่งคนทอก็มีใส่เสื้อหลายสีนี่ดูสิสวยดีเหมือนกัน ดูนะคะเสื้อป้าใส่ป้าตัดเองค่ะป้าเป็นช่างตัดเสื้อผ้าสมัยก่อนค่ะไม่ต้องสร้างแบบป้าจะตัดจะวัด เป็นช่างรุ่นแรกเลยในหมู่บ้าน แล้วเลิกอายุมากแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังเย็บอยู่นะคะ ก็ยังเย็บอยู่นี่ค่ะจักรของท่านก็มีอยู่ของป้านะแกก็ รับเย็บ
นี่นะนี่
นิดๆหน่อยๆแต่เมื่อก่อนตอนแกรุ่นนะแกจะ
ก็เริ่มละทีเนี่ย
งานเย็บเสื้อผ้าจะเยอะมากเลย ตอนนี้ป้าก็หันมา เลี้ยงตัวไหมทอผ้าไม่เคยเลิกจากงานอาชีพเก่าๆนี่เลยค่ะ เป็นงานที่
เนี่ยอย่าไปยืนตากฝนนะ
หาดูยากค่ะ หัตถกรรม
ไม่ใช่
เก่าๆของโบราณค่ะ มีเสื้อก็มีหลายสี สังเกตดูป้าไม่ค่อยใส่เสื้อตลาดนะคะป้าจะตัดเองเศษผ้าที่ทำนี่แหละค่ะ ประหยัดเงินไปเยอะเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ